สวัสดีค่ะ คนที่เกิดวันอังคารมาดูกันว่าในช่วงสัปดาห์นี้การงานการเงินแล้วก็ความรักความสัมพันธ์พวกคุณจะเป็นไงกันบ้างเนาะ การงานได้ไพ่พลังงานหลักเป็นไพ่แปดถ้วยท้อใจใช่ไหมเอ่ยในช่วงนี้ อืมแปดถ้วยคือการหันหลังแล้วก็เดินจากไปนะยอมตัดใจที่บางสิ่งบางอย่างที่รู้สึกเหมือนมันเติมไม่เต็มเท่าที่ใจของเราต้องการ หรือว่ามันยากลำบากมากจนเกินไป พยายามแล้วก็คงจะไม่ได้อะไรกลับมา บางท่านในช่วงนี้อาจจะเริ่มมองหาการเปลี่ยนงานย้ายงานออกงาน หรือว่าการ move ตัวเองออกมาจากสถานการณ์ที่ยากลำบากอย่างเงี้ยค่ะ อืม ทีนี้ในพลังงานภาพรวมมีไพ่สิบดาบกับไพ่ห้าเหรียญ ไพ่สิบดาบเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างที่มันเรื้อรังมาเป็นเวลานานนะอาจจะเป็นปัญหาที่คาราคาซังถูกทับถมมาเป็นเวลานาน หรืออาจจะโดนทีเดียวสิบดาบแล้วก็นอนนิ่งไปเลยก็ได้นะคะ เป็นอาการของคนที่ในตอนนี้เราไม่สามารถจะทำอะไรได้ หรือว่าหมดเรี่ยวหมดแรงหมดพลังที่จะลุกขึ้นมาทำอะไรก็ได้ในช่วงนี้ มาพร้อมกับไพ่ห้าเหรียญ บางท่านในช่วงนี้อาจจะถูกตามงาน ถูกไล่ต้อนจากคนที่มีตำแหน่งสูงกว่า หรือว่าคนที่ทำงานด้วยกันอะไรแบบเนี้ย แล้วตัวคุณเองก็อาจจะรู้สึกเหมือนเราเองก็ไม่ไหวแล้ว ก็เลยอยากจะเดินหนี ไม่ค่อยอยากจะพูด อยากจะคุย หรือว่าลุกขึ้นมาต่อสู้อะไรมากมาย หรืออาจจะเป็นตัวคุณที่พยายามอยากจะเข้าหาขอความช่วยเหลือใครสักคนหนึ่งก็ได้นะคะ แล้วเขาก็เหมือนคนที่ไม่ได้หันมาสนใจสิ่งที่คุณพยายามจะพูดหรือว่าสื่อสารกับเขาในช่วงเนี้ย ไพ่พลังงานหลักก็เลยเป็นไพ่แปดถ้วยที่บ่งบอกว่าเราเองก็ท้อใจเหมือนกัน ทำไมเราเหมือนต้องพยายามอยู่คนเดียว หรือว่าในเส้นทางเนี้ยทำไมมันยากลำบากมากจนเกินไปอะไรเงี้ยค่ะ อืม แต่ว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าบางทีเราอาจจะ ถอดใจไปซะก่อนเนาะ บางทีมันอาจจะไม่ได้แย่อย่างที่เราคิดในตอนนี้ก็ได้นะคะ บางทีพอเราอดทนเพื่อที่จะเดินไปให้ถึงบางทีเส้นชัยมันอาจจะสวยงามกว่าสิ่งที่เราคิดในตอนนี้ก็ได้ ยังไงในช่วงสัปดาห์นี้ก็อาจจะยังต้องพยายามประคับประคองสถานการณ์ไปก่อนเนาะ คนที่เกิดวันอังคารนะคะ ทีนี้ในเรื่องของการเงินได้ไพ่พลังงานหลักเป็นไพ่เจ็ดถ้วย อืม หลายท่านในช่วงนี้อาจจะมีการวางแผนในเรื่องของการเงินเอาไว้ค่อนข้างฟุ้งเนาะ หลายสิ่งหลายอย่างที่เราอยากจะได้หรือว่าเราอยากจะทำมาพร้อมกับไพ่ Strength แล้วก็ไพ่ Temperance อะเหมือนการเงินยังขึ้นขึ้นลงลงอยู่นะคะ มามาไปไปเข้าเข้าออกยังควบคุมยาก ยัง ยังไม่สามารถที่จะบริหารหรือว่าจัดการได้ตรงตามที่เราคาดหวังเอาไว้ในช่วงนี้น่ะ ยังไงในช่วงนี้ก็อาจจะยังต้องพยายามประคองการเงินด้วยเช่นกันนะคะ คนที่เกิดวันอังคาร ทีนี้ในเรื่องของรักความสัมพันธ์ได้ไพ่พลังงานหลักเป็นไพ่สิบไม้เท้า เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความรู้สึกหนักอกหนักใจเนี่ยเหมือนคนที่ต้องแบกรับอะไรเอาไว้อยู่คนเดียวบอกกับใครไม่ได้ หรือไม่บางความสัมพันธ์ในช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยมีความโรแมนติกสักเท่าไหร่นะคะ อืม มาพร้อมกับไพ่เก้าถ้วยแล้วก็ไพ่เก้าไม้เท้าอาจจะมีความห่างเหินและหมางเมินกัน เป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่เติมเต็มความสุขเท่าที่ควรจะเป็นนะ เออ มันยังเป็นเก้าถ้วยอยู่นะคะ คือถามว่าแย่ไหม มันก็ไม่ถึงกับแย่นะ แต่ว่าเราอาจจะไม่ได้รู้สึกอบอุ่นหัวใจ มากมายขนาดนั้น หรือไม่อาจจะเป็นตัวของคุณเองก็ได้ รู้สึกเหมือนอยากจะอยู่นิ่งๆในพื้นที่ของตัวเอง ไม่พยายามที่จะทำให้สถานการณ์มันดีขึ้นน่ะ คือไม่สบายใจแต่ว่าก็เลือกที่จะอยู่เฉยๆ แล้วก็แบกรับความรู้สึกทุกข์ทรมานของตัวเองไป ในขณะเดียวกันอีกฝั่งหนึ่งของคุณเขาอาจจะคอยสังเกตการณ์คุณอยู่ หรือว่าเขาอาจจะมีความระแวงแล้วก็ไม่ไว้วางใจอะไรบางอย่างในตัวคุณเนาะ ยังไงในช่วงนี้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็อาจจะต้องพยายามแบ่งเวลามาเชื่อมความสัมพันธ์หรือว่ามาพูดมาคุยกันเพื่อให้สถานการณ์มันเป็นทิศทางที่ดีมากขึ้นเนาะคนที่เกิดวันอังคาร เป็นการอ่านทั่วไปอาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่เกิดกับใครเลยก็ได้นะคะสำหรับใครที่อยากจะดูเพิ่มเติมในเรื่องของรักความสัมพันธ์ สถานการณ์ของเขาสถานการณ์ของเราความรู้สึกของเขาหรือว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ ก็สามารถไปตามตอบกันได้ใน YouTube ช่อง Nineteen Tarot สิบเก้า นะคะ